สวัสดีค่ะ ทนายพราวรวีนะคะ กลับมาพบกันนะคะในช่อง Channel YouTube นะคะ ทนายพราวรวี แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะ วันนี้ขอเสนอหัวข้อในเรื่องเหตุใดทำไมนะคะ ทนายความจึงมักไม่ให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านที่มีทนายความอยู่ในคดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แพมต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะ ในทุกๆคดีค่ะนะไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา ไม่จำเป็นนะที่ชาวบ้านจะต้องมีทนายความอยู่ในคดี แต่ นะคะคำว่าไม่จำเป็นที่แพมพูดหมายถึงตามกฎหมายบอกคุณสามารถสู้คดีได้เอง แต่ในทางปฏิบัติการไม่มีทนายนั่นคือเหมือนฆ่าตัวตายไปแล้วส่วนหนึ่ง แต่การเลือกทนายความก็สำคัญ นะคะ ดังนั้นนะคะกรณีที่คุณมีทนายอยู่ในคดีอยู่แล้วโดยปกตินะคะ ไม่นิยมให้คุณไปปรึกษาทนายท่านอื่นนะคะ เนื่องจากอันดับแรกนะคะที่คุณต้องรู้คือ 1. ข้อเท็จจริงที่ทนายท่านใหม่ได้รับนั้นนะคะ อาจจะไม่ครบถ้วนเท่ากับทนายที่อยู่ในสำนวนตั้งแต่แรก ดังนั้นการให้คำปรึกษาอาจจะไม่ตรงหรือมีทัศนคติหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนั่นเอง ประการที่2ในเรื่องมารยาททางสังคมโดยปกติถ้าเขามีทนายความประจำอยู่แล้วเราจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ ประการที่3อันนี้เป็นความผิดเลยสำหรับทนายความค่ะ อยู่ในมัญญาทนายความค่ะ มันเหมือนจรรยาบรรณน่ะชาวบ้าน มันเป็นจรรยาบรรณของทนายความแต่มันมีบทลงโทษนะคะอยู่ในมัญญาทนายข้อ16นะคะ ก็คือในลักษณะว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี ที่ชาวบ้านเขามีทนายความอยู่แล้วนะคะ มันเหมือนลักษณะเข้าไปแย่งงานไปประมูลงานหรือไปดึงงานของคนอื่นมา เพื่อทำให้คนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยคล้อยตามเราแล้วก็ไปถอนทนายท่านอื่นแล้วก็มาจ้างเราอย่างเงี้ยค่ะ มันผิดมัญญาตข้อ16เขาเรียกว่าเป็นมัญญาตต่อทนายความด้วยกัน ทั้งนี้ค่ะ ถ้าคุณจะจ้างทนายท่านใหม่หรือให้ทนายท่านใหม่เข้าไปในคดีค่ะ มันจะต้องมีลักษณะก็คือ1ค่ะ ทนายท่านเดิมท่านอนุญาตค่ะ อันที่2ก็คือเขาไปถอนทนายมาแล้วแล้วค่อยมาจ้างเรากับ3ทนายท่านเดิมปฏิเสธที่จะไม่ว่าความให้แล้ว ก็คือเราสามารถเข้าไปได้นั่นเอง ดังนั้นน่ะโดยปกติแล้วตามมารยาทเราจะไม่นิยมให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านที่มีทนายความอยู่ในคดีแล้ว เวลาคุณชอบแชทมาถามแพมในเพจFacebook เนี่ยชอบอธิบาย แต่หนูมีทนายแล้วนะคะทนายแพมแบบนี้แพมก็จะคือหยุดตอบเลยนะคะ เนื่องจากว่าแพมให้เกียรติพี่ทนายของคุณไม่ใช่ว่าแพมจะไม่ได้งานหรืออะไรนะคะ คนเรามันต้องมีมารยาทค่ะ <laughs> นะแล้วที่สำคัญถ้าคุณจ้างทนายแล้ว คุณควรปรึกษาทนายของคุณ ไม่ใช่ไปปรึกษาทนายท่านอื่นนะคะ เนื่องจากคุณก็ต้องเสียเวลาเล่าใหม่แล้วที่สำคัญ ทนายท่านใหม่ไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงทั้งหมด ให้คำปรึกษาได้ไม่ครบถ้วน ดังนั้นตามมารยาทแล้วนะคะ คุณต้องรู้ว่าไม่ควรปรึกษาทนายท่านอื่นที่คุณไม่ได้ว่าจ้าง และที่สำคัญถ้าคุณไปปรึกษาทนายท่านอื่นและท่านคิดค่าใช้จ่ายก็ไม่แปลกค่ะเพราะท่านก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรในคดีนั้นแต่ตามปกติแล้วท่านมักจะไม่ให้คำปรึกษามากกว่าดังนั้นชาวบ้านอย่าโกรธทนายเลยนะคะเพราะทนายทุกคนก็กลัวผิดมรรยาททนายความค่ะ คุณอาจจะมองว่ามรรยาททนายความเอ๊ะเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าจริงๆไม่ธรรมดานะคะมันมีอัตราโทษในเรื่องของการควบคุมผู้ประกอบวิชาชีพทนายความด้วยเราอาจจะมีโทษถูกพักใบอนุญาตถูกตักเตือนหรือแม้แต่บางท่านอาจจะแบบ ถูกไล่ออกเงี้ยถูกให้ออกจากอาชีพตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ไม่คุ้มกันนะคะคือไม่ได้หมายความว่าผิดมรรยาทในข้อ16แล้วจะถูกออกหรืออะไรนะแค่บอกว่ามัญญาทุกๆข้อของทนายความหรือเขาเรียกว่า ตามจรรยาบรรณของทนายความนะคะนะเราก็ต้องรักษาอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะคะโอเคหวังว่าชาวบ้านที่ฟังจะเข้าใจรวมทั้งท่านทนายหลายคนที่แบบไม่รู้จะตอบคำถามชาวบ้านยังไงแชร์คลิปนี้ให้เขาฟังค่ะเขาจะได้เข้าใจท่านมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้ค่ะนะใครสนใจติดตามข้อกฎหมายหรือสาระดีๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในวิชาชีพกฎหมายนะคะติดตามได้นะคะกด Subscribe นะคะในช่อง YouTube ทนายพราวรวีหรือกดติดตามในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะมีปัญหาข้อกฎหมายสงสัยโทรหาทนายแพมได้แต่ขอร้องอย่ามีทนายอยู่แล้วนะถ้าโทรหาแพมคือแบบใสๆเลยนะ 0924505998 0924505998 นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดแท็กได้นะคะในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีส่วนในช่อง YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแชร์ได้จ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะนะส่วนในส่วนของเวลาคุณโทรมาปรึกษานะคะแพมแจ้งนิดนึง15นาทีแรกโอเคเป็นการกุศลได้แต่หลังจากนั้นแพมคิดค่าใช้จ่ายนะคะหรือมาพบแพมที่สำนักงานแพมก็จะมีค่าใช้จ่ายจ้ะเนาะดังนั้นจะมาปรึกษาหรือโทรปรึกษานะคะกรุณานะคะกรุณานัดเวลานัดคิวด้วยนะคะเนื่องจากส่วนใหญ่แพมจะมีแบบจองเวลาให้คำปรึกษานะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะมีปัญหาโทรหาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ